ฟรีคิกของบุรารักษ์
จะยังไงครับ เมสันเมาส์
เบอร์สี่นี่น้องปานวัฒน์
เรามาเติมพลังเติมพลัง เติมพลังด้วย Milo สุดพลังสุดพลัง สุดพลังด้วย Milo ไปได้ไกลสู่จุดหมายไม่ได้แค่คว้าชัย เป็นบทเรียนเพื่อเติบโต แค่มุ่งมั่นตั้งใจ ไปไปด้วยกัน เรามาเติมพลังเติมพลัง เติมพลังด้วย Milo ดื่ม Milo ทุกวัน ไปได้เต็มพลัง เราไปสุดพลังสุดพลัง สุดพลังด้วย Milo ดื่ม Milo ทุกวัน ไปให้สุดพลัง พลังที่จะกล้า พลังที่จะแกร่ง ด้วยหัวใจที่ไม่ยอมแพ้ เรามาเติมพลังเติมพลัง เติมพลังด้วย Milo ดื่ม Milo ทุกวัน ไปได้เต็มพลัง เราไปสุดพลังสุดพลัง สุดพลังด้วย Milo ดื่ม Milo ทุกวัน ไปให้สุดพลัง
ระหว่างทีมบุรารักษ์อะคาเดมี่และทีมโรงเรียนเทศบาลปลูกปัญญาในพระ
พลังที่จะกล้า พลังที่จะแกร่ง ด้วยหัวใจที่ไม่ยอมแพ้ เติมเต็มพลังให้สุดพลังในทุกๆวันกับ Milo แค่ได้เรียน แค่ได้เล่นจะแพ้ชนะก็ไม่ต้องโชว์ฮะบทเรียนชีวิตไม่ใช่แค่พิชิต เป้าหมายสิ่งสำคัญคือเรียน เอาชนะตัวเองนั่นแหละเส้นชัยอ้อ ไปได้ไกลสู่จุดหมายไม่ได้แค่คว้าชัย เป็นบทเรียนเพื่อเติบโต แค่มุ่งมั่นตั้งใจ
น้องดูบอลจับคู่จับคู่
โอ้โห แล้วเมื่อคืนนั่งภาคเชลซียังไม่ขนาดนี้เลย ยังไม่ตื่นเต้นขนาดนี้เอาแล้วโอ้โห
อ้าวจัดโอ้โหเอาแล้วระยะ ตรงเส้นเขตโทษพอดีครับแม่
โอ้โห
มันไว้คู่นี้
มันจริงๆ เอาละ ฟรีคิกของบุรารักษ์
จัดยังไงครับ เมสันเมาส์
เบอร์สี่นี่น้องปานวัฒน์
ปนวัฒน์ไหลลูกศูนย์แล้วกดลูกนี้
โก
หนึ่งศูนย์
โอ้บุรารักษ์ขึ้นนำเฉยเลยครับโอ้โหจากฟรีคิกปานวัฒน์
ปนวัฒน์ไหลลูกศูนย์แล้วกดลูกนี้
ปานวัฒน์
ปนวัฒน์ไหลลูกศูนย์แล้วกดลูกนี้
ไปไปด้วยกันเรามาเติมพลังเติมพลังเติมพลังด้วยไมโลดื่มไมโลทุกวันไปได้เต็มพลังเราไปสุดพลังสุดพลังสุดพลังด้วยไมโลดื่มไมโลทุกวันไปให้สุดพลังพลังที่จะกล้าพลังที่จะแกร่งด้วยหัวใจที่ไม่ยอมแพ้ เรามาเติมพลังเติมพลังเติมพลังด้วยไมโลดื่มไมโลทุกวันไปได้เต็มพลังเราไปสุดพลังสุดพลังสุดพลังด้วยไมโลดื่มไมโลทุกวันไปให้สุดพลัง
ผมนี่ให้มาเอาบุรารักษ์ถอยแล้วมาลุยมาสวยแล้วได้
เรามาเติมพลังเติมพลังเติมพลังด้วยไมโลสุดพลังสุดพลังสุดพลังด้วยไมโล ไปได้ไกลสู่จุดหมายไม่ได้แค่คว้าชัยเป็นบทเรียนเพื่อเติบโตแค่มุ่งมั่นตั้งใจ ไปไปด้วยกันเรามาเติมพลังเติมพลังเติมพลังด้วยไมโลดื่มไมโลทุกวันไปได้เต็มพลังเราไปสุดพลังสุดพลังสุดพลังด้วยไมโลดื่มไมโลทุกวันไปให้สุดพลังพลังที่จะกล้า พลังที่จะแกร่ง ด้วย
เริ่มต้นนะครับที่พี่จะประกาศเป็นรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่งนะครับในรุ่นอายุ เจ็ดถึงแปด ปีตกเป็นของทีม
บุรารักษ์อะคาเดมี่ค่ะ
ยินดีด้วยครับ
ค่ะเชิญบนเวทีค่ะ รับเหรียญรางวัลจาก Milo นะคะ เดี๋ยวหันหน้าหาผู้บริหารเลยค่ะ
เออเห็นเด็กๆก็น่ารักมากเลย
รับเหรียญค่ะเป็นเหรียญเงินจาก Milo รับเสร็จแล้วเดี๋ยวรอด้านล่างค่ะ
ยินดีด้วยนะครับ ลงมารอเพื่อนๆด้านล่างก่อนนะจ๊ะ โอเค เพื่อนๆอีกสามคนนะครับ ขึ้นรับเหรียญรางวัลเลยครับ
เดี๋ยวรับเหรียญรางวัลจากผู้บริหารนะคะ และตัวแทนหนึ่งคนนะคะบนเวที รอรับป้ายนะคะเงินรางวัลทุนการศึกษาจาก Milo สำหรับรองแชมป์นะคะมูลค่า สองหมื่น บาทค่ะ และขอเชิญนักกีฬานะคะร่วมถ่ายรูป บนเวทีค่ะเชิญค่ะ
เติมเต็มพลังให้สุดพลังในทุกๆวันกับ Milo แค่ได้เรียนแค่ได้เล่นจะแพ้ชนะก็ไม่ต้องโชว์ฮะ
เชิญผู้บริหารถ่ายรูปร่วมกับนักกีฬาค่ะเชิญค่ะ
หมายสิ่งสำคัญคือเรียนรู้เอาชนะตัวเองนั่นแหละเส้นชัย
เรียบร้อยครับ ขอบพระคุณมากๆนะครับ
กดไลค์นิดนึง
ดูไลฟ์นะครับ โอเค เยี่ยมมากๆครับ
ขอบคุณค่ะนักกีฬาพักด้านล่างค่ะ
หัวใจที่ไม่ยอมแพ้ เรามาเติมพลังเติมพลังเติมพลังด้วย Milo ดื่ม Milo ทุกวันไปได้เต็มพลังเราไปสุดพลังสุดพลังสุดพลังด้วย Milo ดื่ม Milo ทุกวันไปให้สุดพลัง พลังที่จะกล้าพลังที่จะแกร่งด้วยหัวใจที่ไม่ยอมแพ้ เติมเต็มพลังให้สุดพลังในทุกๆวันกับ Milo แค่ได้เรียนแค่ได้เล่นจะแพ้ชนะก็ไม่ต้องโชว์ฮะบทเรียนชีวิตไม่ใช่แค่พิชิตเป้าหมายสิ่งสำคัญคือเรียนรู้เอาชนะตัวเองนั่นแหละเส้นชัยอ้อ ไปได้ไกลสู่จุดหมายไม่ได้แค่คว้าชัยเป็นบทเรียนเพื่อเติบโตแค่มุ่งมั่นตั้งใจ ไปไปด้วยกันเรามาเติมพลังเติมพลังเติมพลังด้วย Milo ดื่ม Milo ทุกวันไปได้เต็มพลังเราไปสุดพลังสุดพลังสุดพลังด้วย Milo ดื่ม Milo ทุกวันไปให้สุดพลังพลังที่จะกล้าพลังที่จะแกร่งด้วยหัวใจที่ไม่ยอมแพ้ เรามาเติมพลังเติมพลังเติมพลังด้วย Milo ดื่ม Milo ทุกวันไปได้เต็มพลังเราไปสุดพลังสุดพลังสุดพลังด้วย Milo ดื่ม Milo ทุกวัน ไปให้สุดพลัง เรามาเติมพลังเติมพลังเติมพลังด้วย Milo สุดพลังสุดพลังสุดพลังด้วย Milo ไปได้ไกลสู่จุดหมายไม่ได้แค่คว้าชัยเป็นบทเรียนเพื่อเติบโตแค่มุ่งมั่นตั้งใจ ไปไปด้วยกันเรามาเติมพลังเติมพลังเติมพลังด้วย Milo ดื่ม Milo ทุกวันไปได้เต็มพลังเราไปสุดพลังสุดพลังสุดพลังด้วย Milo ดื่ม Milo ทุกวันไปให้สุดพลังพลังที่จะกล้าพลังที่จะแกร่งด้วยหัวใจที่ไม่ยอมแพ้ เรามาเติมพลังเติมพลังเติมพลังด้วย Milo ดื่ม Milo ทุกวันไปได้เต็มพลังเราไปสุดพลังสุดพลังสุดพลังด้วย Milo ดื่ม Milo ทุกวันไปให้สุดพลัง